ตอนนี้เป็นกิจกรรมนะครับการทดสอบระบบของ zipline Tower Jump หอโหวดโดยเจ้าที่ของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดแล้วก็ผู้ได้รับมอบหมายนะครับลองดูซิว่า 1 ชั่วโมงเราสามารถที่จะเล่นได้ประมาณกี่คนนะครับแล้วก็สามารถหาค่าเฉลี่ยได้ว่า 1 วันเราสามารถรองรับผู้เล่นได้ราวๆประมาณกี่คนนะครับต่อวัน สำหรับ zipline Tower Jump หอโหวดร้อยเอ็ดนะครับมีความยาวทั้งสิ้นนับตั้งแต่จุดที่เรากำลังลงไปจนถึงพื้นด้านล่างนะครับมีความยาวรวม 350 เมตร ความสูงจากพื้นนะครับจนถึงบริเวณที่เขากำลังทำการทดสอบกันมีความสูงทั้งสิ้นอยู่ที่ 101 เมตรครับและเส้นสลิงที่เราทำการทดสอบหรือว่าเป็นเส้นสลิงที่ไว้สำหรับในการให้ผู้เล่นเล่นมีขนาดความใหญ่อยู่ที่ 19 มิลลิเมตรนะครับรองรับน้ำหนักได้อยู่ที่ 35 ตันครับสำหรับข้อกำหนดในการเล่น zipline Tower Jump หอโหวดร้อยเอ็ดนะครับเราได้กำหนดไว้ว่าบุคคลที่สามารถเล่นได้ก็ต้องมีอายุตั้งแต่ 11 ปีขึ้นไป บุคคลที่อายุตั้งแต่ 11 ปีถึง 18 ปีจะต้องมีผู้ปกครองมาเซ็นยินยอมด้วยสำหรับบุคคลที่ 18 ปีขึ้นไปก็สามารถเซ็นเอกสารยินยอมการเล่นได้ตามปกติ ส่วนเรื่องของน้ำหนักนะครับจะต้องมีน้ำหนักตั้งแต่ 40 กิโลกรัมเป็นต้นไปแต่ไม่เกิน 101 กิโลกรัมครับสำหรับอัตราค่าบริการนะครับ 101 บาท ส่วนชั้นนะครับที่เราให้บริการจะอยู่ที่บริเวณชั้น 34 นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับในวันที่ 24 สิงหาคม 2568 แล้วพบกันวันเปิดตัวครับ
หัวใจจะวายแต่ว่าก็มันมาก
สุดยอดครับ น่าลองครับ ใครไม่อยากลองเชิญชวนเลยครับ
โอ้เสียวแห้งครับ สุดยอดสุดยอดครับ
พี่น้องนะครับต้องการเล่น zipline เชิญเลยครับที่หอโหวดปลอดภัย 100%ครับ 1,000%ไม่ใช่ 100% 1,000%สุดยอดครับสนุกครับสนุกสนุกเต็มที่เลยครับอยากเชิญเลยนะครับ